สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายนะครับ เป็นควายเลาเก่ากำลังพัฒนานะครับ ซึ่งควายตัวนี้นะครับเป็นแม่ม่าน ท้องได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ เจ้าของเพิ่นได้พัฒนาแล้วนะครับ มีการผสมเทียมผสมหลอด กับเบิ้มจูเนียร์นะครับ ซึ่งพัฒนาไว้แล้ว ท้องได้ 3 เดือนนะครับ ตรวจท้องผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ FC พี่น้องครับ ซึ่งเจ้าของควายเพิ่นก็อยากเปิดแบ่งนะครับ ผู้ใดได้ไปก็ปีหน้าก็สิได้ลูกควายได้กินน้องควาย กำหนดคลอดเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ มีใบมีหลอด รับประกันนะครับ เพราะว่าเจ้าของควาย เพิ่นให้หมอมาผสมเทียมเองนะครับ ซึ่งประวัติควายแม่นี่นะครับ มีลูกมาแล้ว2ตัวนะครับ ตัวที่3ก็อยู่ในท้องนี่แหละครับ เป็นลูกของเบิ้มจูเนียร์ เบิ้มจูเนียร์ก็เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ พี่น้อง FC ก็สิรู้จักกันนะครับ เบิ้มจูเนียร์ก็เป็นพ่อพันธุ์ควายดาวรุ่งที่ กำลังมาแรงนะครับ ผู้ใดก็ให้ความสนใจนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ รูปร่างหน้าตาโครงสร้าง คือกันกับเบิ้มพันล้านเลยนะครับ เจ้าเบิ้มจูเนียร์ ซึ่งได้ผสมกับ แม่ควายตัวนี้นะครับ ลูกอยู่ในท้องเป็นลูกของเบิ้มจูเนียร์ ซึ่งควายตัวนี้นะครับอยู่บ้านท่าสะอาด ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ของแม่ติ๋มนะครับ FC พี่น้องสนใจก็ลองโทรสอบถามแม่ติ๋มเพิ่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรของแม่ติ๋มเจ้าของควายไว้นะครับ FC พี่น้องครับ เบอร์โทรกะ 064 240 0339 นะครับ นี่เป็นเบอร์โทรของแม่ติ๋มเจ้าของควายแม่นี่นะครับ ซึ่งแม่ติ๋มเพิ่นกะมีควายหลายตัวนะครับ เพิ่นเทิงกรีดยางนำนะครับ เวียกกะหลายงานกะหลายดูแลบ่ทั่วถึงนะครับ ก็เลยอยากเปิดแบ่งแม่ควายตัวนี้ออกนะครับ FC พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองโทรสอบถามแม่ติ๋มได้นะครับ ควายแม่นี่ส่วนสูงกะ ประมาณ130บวกนะครับ ขาดเกินนิดหน่อย หรือผู้ใด สนใจอยากมาเบิงตัวจริงของควายตัวนี้ได้ก็อยู่บ้านท่าสะอาด ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ หรือจะโทรสอบถามเส้นทางก่อนได้นะครับ ที่เบอร์โทร 064 240 0339 นะครับ ส่วนราคานะครับ แม่ติ๋มเพิ่นตั้งราคาไว้ที่ 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาท นะครับ ราคานี่ก็ลองติดต่อสอบถามแม่ติ๋มเพิ่นได้นะครับ ผู้ใด สนใจ ติชมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ซึ่งวิทย์ ภูดินก็เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข้อมูล ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายกับเกษตรกรผู้อยากได้ควายไปเลี้ยงไปพัฒนา ก็ได้ติดต่อสอบถามกันเอาเองนะครับ FC พี่น้องครับ นี่นะครับเบื้องหางนะครับบ่แซมบ่ ได้ย้อมนะครับ ซึ่ง ขวัญสองจิ๋มก็มีนะครับ เป็นควายจิ๋มดีมีขวัญสองจิ๋มนะครับ หนังหนาซาใหญ่อ่างใหญ่นะครับ อาจจะเป็นควายเก่าๆนะครับ รูปร่างโครงสร้างกะประมาณนี้นะครับ FC พี่น้องครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์กินเก่งเลี้ยงง่ายนะครับ เชื่อง บ่หายบ่ซนนะครับ นั่นล่ะครับ FC พี่น้องลองเบิ่งขวัญสองจิ๋มว่าลักษณะมันเป็นแบบใดนะครับ ขวัญดีให้ลูกดีเลี้ยงลูกดีนะครับนี่ ขวัญสองจิ๋ม เป็นดีขวัญดีขวัญมงคลสำหรับแม่ควายนะครับ ผู้ใดอยากได้ควายก็เลือกซื้อควายก็ ตรงจุดนี้ให้สังเกตเบิ่งดีๆนะครับ นมดีมีสี่เต้านะครับ เพิ่นเคยมีลูกมาแล้วสองโตนะครับ อยู่ในท้องนี่เป็นตัวที่สาม เป็นลูกของเบิ้มจูเนียร์นะครับ นี่นะครับ กินเก่งเลี้ยงง่ายอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ สูง 130 บวกนะครับ อยู่บ้านท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรสอบถามแม่ติ๋มได้นะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรไว้อีกรอบนะครับ FC พี่น้องครับ 064 240 0339 นะครับ นี่คือเบอร์เจ้าของควาย ชื่อแม่ติ๋มนะครับ ท้ายคลิปนี้พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ ให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับ ผมก็จะได้เฮ็ดคลิปดีๆ สาระประโยชน์เพื่อพี่น้อง FC ต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเบิ่งควาย เบิ่งการประกวดควาย เบิ่งช้างเผือก สลับกันไปนะครับ FC พี่น้องครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลสุขภาพกันดีๆ นำนะครับ น้ำท่วมหลายนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ